สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ พบกับนิตยาบอนสีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์เนาะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แดดกำลังก็เริ่มมาแล้ว แต่ว่ายังเย็นสบายอยู่เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นิตยาบอนสีก็นำบอนสีสวยๆมาฝาก FC อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้มีบอนนอกตู้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวนี้ขอยกกระถางนี้มาหน่อย ลืม ฮึบ มีบอนนอกตู้บอนในตู้ด้วยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนี่แจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้นะคะ ค่าจัดส่งแบบโอน 50 นะคะ ปลายทาง 70 บาทนะคะ รับกี่กระถางก็ได้ โอน 50 ปลายทาง 70 ค่ะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนี่จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอ เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเพิ่ม QR code ไลน์สามารถ add ไลน์เพื่อนๆ คอดูต้นไม้ก่อนรับได้เลยค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้าง เริ่มจากนี่เลย อันนี้ต้นแม่ให้ดูต้นแม่นะคะ นี่คือพันดาว น้องชื่อพันดาวนะคะ ถ้าใครจะรับนี่ก็จำหน่ายนะคะ ต้นแม่พันดาว อยู่ในไม้นอกตู้อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ พันดาวนี่นะ นี่นะคะ ไม้นอกตู้อยู่ในกระถาง8 นิ้ว นี่จำหน่ายในราคาแม่ไซส์แม่พันธุ์นี่นะคะ300 บาท หรือจะเป็นลูกของเขานี่เลยพันดาวนี่นะคะ นี่ต้นลูกของเขาเนาะ พันดาวในราคา50 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกของเขาอันนี้นะนี่ก็เริ่มกัดเม็ดมาแล้วเห็นไหมคะ นี่คือแม่เขาเนาะอยู่นอกตู้นะ นี่นะ50 บาทค่ะ ต้นลูก50นะคะหรือจะเอาต้นแม่ไซส์แม่พันธุ์ไปตั้งได้เลยนะคะ ไม้นอกตู้อยู่แล้วอันนี้ค่ะ หาจานรองแล้วก็ตั้งเลี้ยงได้เลยนะคะ300 บาทค่ะ ต่อไปเป็นท้าวทองอินกระถาง4นะคะ อันนี้ท้าวทองอิน ต้นนี้เอาไปที่90 บาทนะคะท้าวทองอินเนาะนี่นะคะ ในกระถางไม้อยู่ในกระถาง4เป็นไม้แยกหน่อนะคะ อันนี้น้องอยู่ในกระถาง6 นิ้ว ไม้แยกหน่อเช่นกันเหมาะสำหรับตั้งแม่ครับแยกหน่อมาพร้อมกันนะคะ อันนี้เขาจะด่างเยอะ เห็นไหมคะด่างเยอะแล้วเขาจะไม่ค่อยโตเนาะอันนี้เขาด่างเหมาะสำหรับทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะรับรองลูกออกมาด่างตอดใหม่มาแล้วแข็งแรงนะคะท้าวทองอินนะคะนี่เลย ไม้อยู่ในกระถาง6 นิ้วมีหัวแล้วนะคะเอาไปในราคา150 บาทนะคะท้าวทองอินเนาะกระถางนี้แค่90นะคะ แต่ว่าสวยมากๆ แต่อันนี้ก็สวยนะคะ เห็นไหมมีหน่อมีหลอดมาแล้วด่างมาแล้วนะคะ หลอดใหม่นี่ไหมคะ150เท่านั้นนะคะ ต่อไปเป็นสาวนครชัยศรีนี่เลย สาวนครชัยศรีหน้านี้เอาไปที่50 บาทนะคะสองต้นนี้ สาวนครชัยศรี50 บาทเจ้าจักรพรรดิแม่ค้าเจ้าจักรพรรดิเอาไปในราคา นี่นะคะ ฟอร์ม ลูกแน่นๆเลย โอ้ย ไม้อยู่ในกระถาง7 นิ้วแม่ค้าไม่ได้เปลี่ยนอัพกระถางเป็น8เนาะเอา เราอัพกระถางดีไหมเพราะว่าเยอะมาก เหมือนอะไรอะเหมือนไม่นอนกินใบเขาเลยเนี่ย เจ้าจักรพรรดิเดี๋ยวนิดเอาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไม่จำหน่ายเนาะ เดี๋ยวไว้ก่อนมาเจอนี่ดีกว่า มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรต้นนี้นะคะเอาไปที่150 บาทนะคะฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่แล้วเนาะมณีล้อมเพชรนี่นะคะ นี่เลยมณีล้อมเพชร150 บาทนะคะ มณีล้อมเพชรเนาะ มีไม้อยู่ในกระถาง7 นิ้วนะคะนี่นะคะ150 บาทนะคะหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะ150ไม้มีหัว มีให้ลูกแล้วนะคะ มีหัวมีหน่อแล้วเนาะนี่เลยนะคะ ลูกเขา150 บาทเท่านั้นนะคะมณีล้อมเพชร ต่อไปเป็น น่าจะเป็นพิษณุโลกค่ะอันนี้ไม้นอกตู้นะสวยมากเห็นไหมคะ สวยจริงๆนี่เลย ไม่ได้มีไม้ค้ำนะคะ นี่นะคะ เมืองพิษณุโลกเนาะ เห็นไหมสวยมากฟอร์มใหญ่แต่จะให้ดูนี่เลยนะคะ พิษณุโลก โอ้นี่สวยสวยจริงๆค่ะนี่นะ ไม้มีหัวแล้วนะคะดู ต้นเขาแข็งแรงต้นใหญ่แข็งแรงเดี๋ยวนี้ยกให้ดูนะคะนี่เลย ด่างสวยเลยนะคะ โอ้สวยจริงๆฟอร์มนี้นี่ขอที่350นะคะพิษณุโลกใคร นะคะสวยมากๆเลยค่ะสวยจริงๆค่ะเห็นไหม ไม้นอกตู้นะคะเลี้ยงอยู่นอกตู้นะคะเมืองพิษณุโลกเนาะ ตั้งอยู่แถวนี้เลยนะคะเป็นพิษณุโลกเนาะ ค่ะ350นะคะรับนะคะ ต่อไปเป็น หงดารุณ หงดารุณฟอร์มก็สวยนะคะมีหน่อแล้วเห็นไหมคะ ดูฟอร์มเขานะคะนี่นะหงดารุณไม้อยู่ในกระถาง7 นิ้วนะคะหงดารุณ เอาไปในราคา150พร้อมทำจำนวนนะคะ หงดารุณเนาะพร้อมทำจำนวนนี่นะคะ หรือใครจะไป ทำฟอร์มกอไปอัพกระถาง8ได้เลยนะคะเพราะว่านี่นะน้องกำลังให้หน่อมาอีกนะคะนี่นะ150เท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นกวนอู ฟอร์มแน่นๆใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เลยกวนอู เอาไปที่300 บาทนะคะไม้อยู่ในกระถาง8 นิ้ว อันนี้จะเป็น พารัก ไม้ก็แน่นๆกระถางเหมือนกันนะคะมีหัวมีหน่อกันดูนะคะแน่นแน่นมากเลยนะคะ นี่จะไล่ให้ดู พารัก สวย พุ่มสวยมากเลยค่ะ ไม้อยู่ในกระถาง8นิ้วเช่นกันนะคะ นี่นะ สวยๆมากเลยค่ะ เอาไปในราคา300เช่นกันนะคะพระรักเนาะสวยนะคะ นี่ สวยจริงๆ อยากให้รับไปเลี้ยงค่ะ หลอดใหม่เห็นไหมแย่งกันขึ้นเลยแน่นหนา หรือจะเป็นกวนอิมกวนอิมก็300ค่ะนี่นะคะ ไม้ในกระถาง8นอกตู้เช่นกัน300บาทนะคะ กวนอิมเนาะนี่เลย ไม่ได้ค้ำนะคะเนาะธรรมชาติเขาเนาะ300บาทหรือจะเป็นหนุมานขัดสมาธินี่เลยนะคะ นี่เลยหนุมานขัดสมาธิเนาะ ฟอร์มมีหน่อ เขามีลูกแล้วนะคะเห็นไหมไหน นี่เลยลูกๆเขานะนี่แม่เขาอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ นี่ลูกเขา ใบใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะแข็งแรงหนุมานขัดสมาธิ300บาทเช่นกันนะคะ300บาทหรือจะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณฟอร์มสวยๆฟอร์มนี้ก็300บาทนะคะ เลือกรับต้นไหนก็บอกแม่ค้าแจ้งแม่ค้าได้เลยค่ะ เราจะมาโซนนี้ อันนี้ ชายชน ฟอร์ม2ต้นใน1กระถางนะคะเอาไปในราคา80บาทเนาะ ชายชน80บาทหรือจะเป็นทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญ น้องแดงมากเลยอะ ดูสิคะ แดงแบบ สีจัดจ้านมากเลยเนาะ นี่นะอีกกระถางหนึ่งดูสิคะดูความแดงความสวยของน้อง ทรัพย์เจริญเอาไป คลิปนี้เบาๆขายแค่50บาทนะคะทรัพย์เจริญเนาะ50ชายโซนฟอร์ม2ต้นนะคะนี่ขายที่80นะคะ เห็นไหม แดงดันก้านเลยนะคะ80บาทนะคะชายชนเนาะ โทรมาคอได้เลือกได้ยักษ์โบราณ ยักษ์โบราณ50นะคะ แม่เขาอยู่ตรงไหนอยู่มุมนู้นเอาไปเก็บที่แล้วนะคะแล้วก็ บอนใบหอกลูกไม้อันนี้ได้นามได้มาในนามลูกไม้นะคะ นี่นะ กระถางไม้อยู่ในกระถาง4นิ้ว เอาไป50บาทนะคะบอนใบหอกเนาะ หรือจะเป็นน้ำเมืองนนท์ สวยๆเลยนะคะน้ำเมืองนนท์นี่เลย ด่างสวยมาก ขอบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะน้ำเมืองนนท์เนาะ เห็นไหมณเมืองนนท์ดูทรงนี้ก็โคตรสวยเลยนะคะ สวยจริงๆนะเมืองนนท์เอาไปในราคา70บาทนะคะหน้าเมืองนนท์ อันนี้พรเจ้าสัวหลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะด่างสวยขั้นเทพพรเจ้าสัว50บาทเลยนะคะ พรเจ้าสัว50นะคะนี่นะสวยจริงๆนะคะ นี่หลอดใหม่เขาเหลืองด้วยนะคะเนี่ยกำลังจะกลางเนาะ พรเจ้าสัว เอาไปแค่50บาทนะคะคลิปนี้เนาะ แล้วก็สาวนครชัยศรีต้นนี้ นี่ก็สาวนครชัยศรีนะคะ แต่ว่าด่างมาเยอะนี่นะคะ นี่สวยสวยมาก นี่เลยเดี๋ยวมี ฟอร์มต้นกระถางเดี๋ยวนะคะ อันนี้ไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะต้นนี้ สาวนครชัยศรี ไม้ในกระถาง5 นิ้วอันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะน้องใบใหญ่อยู่นะคะเห็นไหม อันนี้เอาไปราคา50 บาทค่ะ3กระถางนี้50 บาทเลย เลือกเลยเลยนะคะสาวนครชัยศรีนะ ต่อไป รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า50 บาทนะคะรวยล้นฟ้า50ซับพูนผล2ต้นใน1กระถางนะคะ เอาไป50เช่นกันนะคะไปเลยค่ะคลิปนี้ เจ้าจักรพรรดิฟอร์มกระถาง4 นิ้วนะคะเจ้าจักรพรรดินี่นะคะ อันนี้เอาไป50 บาทเช่นกันค่ะ เจ้าจักรพรรดินะแล้วก็จะมี นางรากสด นางรากสดนี่เลยนะคะ ไม้ในกระถาง4 50 บาทเช่นกันนะคะนางรากสด อันนี้จะเป็นทศให้ ขนุน ขนุน มานี่ มานี่ขนุน มานี่สิลูก นั่งลงไปทำอะไร พังหมดแล้วตู้บอลแม่ขาดแล้ว กลับบ้านเลยไป กลับบ้านไปลูกไปไปกลับบ้านนะ ตู้บอลพังหมดแล้วกลับบ้านเลยไปไปกลับบ้านไป ไปไม่ต้องมาช่วยนะไป ค่ะต่อไปนะคะจะเป็น ทศกัณฐ์ยักษ์ทศกัณฐ์เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวนี้จะ ขนุน ขนุนไม่เป็นขนุนเลย มาดูต้นแม่เขานี่เลยนะคะสวยมาก เนาะโตขึ้นมา เลี้ยงนอกตู้นะคะหน้าตาเขาก็จะอย่างนี้นะคะยักษ์ทศกัณฐ์นะคะนี่เลย ยักษ์ทศกัณฐ์ อันนี้ฟอร์ม2ต้นนะคะนี่ลูกเขาเนาะเห็นไหมเห็นอันนี้กันนี่หน่อเขากำลังได้หน่อแล้วอันนี้น่าจะมีหัวแล้วเดี๋ยวไหมคะ เก็บไว้ผ่านะคะต้นนี้เพราะว่าต้น แม่ค้าจำหน่ายไปเยอะแล้วเอาไว้แค่ต้นเดียวนะคะไว้ทำ พันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยแม่ของต้นนี้แม่ค้าก็จำหน่ายลูกค้าถูกใจมากเลยนะคะ ยักษ์ทศกัณฐ์2ต้นใน1กระถางเอาไปที่70 บาทนะคะนี่นะคะเลี้ยงนอกตู้หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่เลยสวยๆเลยนะคะนี่นะไม้นอกตู้เนาะเน้นให้หน่อแล้วนะคะ70 บาทเท่านั้นนะคะยักษ์ทศกัณฐ์เนาะ ไปที่ต้นไหนกันดี หินยักษ์ทศกัณฐ์แล้วใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสวยมาก จอมทัพ น้องชื่อจอมทัพนะคะ เดี๋ยวออกมาข้างนอกสิ นี่เลย โอ้ สวยมากเลยนะคะ ดูหน้าตาเขาเนาะ แดดดีกัดสีสวยแดงแป๊ดจอมทัพเอาไปในราคา50 บาทนะคะ จอมทัพ ไม้นานแล้วนะคะเนี่ยน่าจะมีหัวแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อนะคะ ต่อไปเป็นไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีนี่เลยนะคะ ฟอร์ม2ต้น เอาไปที่60 บาท ตกต้นละ30 บาทเองนะคะ ไก่เศรษฐีนะคะ เห็นไหม ไก่เศรษฐีนะคะ แข็งแรงรากทะลุกระถางแล้วค่ะ60 บาท ฟอร์ม2ต้นใน1กระถางนะคะ เรืองพระนารายณ์โอ้แต่ก่อนนี่ขายดีมากเลยเรืองพระนารายณ์นะคะนี่นะคะ ฟอร์ม2ต้นเช่นกัน ฟอร์ม2ต้นนี่เอาไปที่60 บาทเช่นกันนะคะเรืองพระนารายณ์นะคะ ต่อไปเป็นนางกิรินีเทวีอุ๊บ นะคะขอยกฟอร์มก่อนเนาะ นี่นะคะนางกิรินีเทวีนะคะ นี่นะ นางกิรินีเทวีเอาไปที่50 บาทเท่านั้นนะคะ นะดูของแม่ค้ามีจำนวนนะคะ ท้าลำไพยังไม่โตเอาไว้ให้น้องโตเดี๋ยว นิดมาจำหน่ายนะคะ อันนี้ เล็กไปค่ะเอาเป็นว่า คลิปนี้นะคะนิดก็คัดไม้มาได้ประมาณนี้นะคะFC ท่านไหนนะคะต้องการต้นไหนนะก็โทร บอกแม่ค้าได้เลยนะคะหรือ add ไลน์แคปหน้าจอส่งรูปให้แม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะ ต้องการแบบ จะชมต้นจริงก่อนรับก็ได้นะคะสามารถ add ไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะยังไงก็ นิตยาก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ